ช่อง Tam Jai To Day บทที่719ตระกูลเซี่ยประสบปัญญา หลิวหยวนเดินมายังด้านหน้าของหลินหยุนแล้วก็โค้งคำนับแสดงความเคารพ หมอเทพหลินวิชาการแพทย์เก่งกาจยอดเยี่ยมฉันยอมรับนับถือ ก่อนหน้านี้เป็นฉันเองที่มีตาแต่หามีแววไม่หวังว่าหมอเทพหลินจะให้อภัย จากหลิวหยวนที่ยิงโสก็ยังก้มศีรษะลงต่อหลินหยุน แสดงว่าวิชาการแพทย์ของหลินหยุนนั้นทำให้เขายอมรับอย่างจริงใจ ไม่เป็นไรหลินหยุนพูดขึ้น หลิวหยวนเบาใจลงได้อย่างชัดเจนลุกยืนขึ้นโค้งตัวลงไปข้างหน้าเล็กน้อยราวกับผู้น้อยแสดงท่าทางเคารพต่อผู้อาวุโส หมอเทพหลินตระกูลหลิวของเราคือหนึ่งใน7ตระกูลใหญ่การแพทย์แผนจีน ซึ่งกำลังค้นหาและหวงแหนผู้ที่มีความสามารถอย่างมาก ถ้าหากหมอเทพหลินสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถมาหาตระกูลหลิวของพวกเราได้ทันทีเลย ฉันรับรองว่าตระกูลหลิวจะปฏิบัติต่อหมอเทพหลินในฐานะแขกผู้มีเกียรติอย่างแน่นอน มีหน้าล่ะที่หลิวหยวนถึงเคารพนอบน้อมขนาดนี้ที่จริงแล้วก็คิดที่จะตีสนิทกับตัวเอง หลินหยุนพูดขึ้นว่าตอนนี้ฉันไม่สนใจ อย่างนั้นก็น่าเสียใจจริงๆหลิวหยวนมีสีหน้าท่าทางที่ผิดหวังจึงได้ขอตัวลากลับ แล้วก็หันหลังเดินจากไป จากนั้นหลินหยุนก็เดินทางออกจากตระกูลนิ่ง นิ่งโหย่วฉายเสนอตัวที่จะไปส่งหลินหยุนแต่ว่ากลับถูกนิ่งเฟิ่งเซียนขัดขวางเอาไว้ นิ่งเฟิ่งเซียนแสดงท่าทีว่าให้นิ่งโหย่วหลงไปส่งหลินหยุนตามลำพัง หลินหยุนปฏิเสธไม่ได้สุดท้ายก็ต้องยอมตกลง รถยนต์ของนิ่งโหย่วหลงคือรถยนต์ Audi A4 สีขาวเป็นรถรุ่นธรรมดาซึ่งก็สอดคล้องกับท่าทางที่ไม่แยแสไม่ใส่ใจกับโลกภายนอกของเธอ หลินหยุนนั่งอยู่ที่นั่งข้างคนขับส่วนนิ่งโหย่วหลงเป็นคนขับรถ ภายในรถสะอาดและเป็นระเบียบมีกลิ่นหอมที่เบาบางโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นหอมจากร่างกายของนิ่งโหย่วหลงหรือว่ากลิ่นน้ำหอมภายในรถ คุณพักอยู่ที่ไหนนิ่งโหย่วหลงถามขึ้นโดยมองไปที่หลินหยุนด้วยสายตาที่สดใส หลินหยุนไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งในเมืองหลวงตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่อีกมากก่อนที่จะถึงเวลานัดกับหงซานเหอซึ่งหลินหยุนเองก็ยังไม่รีบร้อนที่จะแจ้งหงซานเหอ ไปส่งฉันที่โรงแรมที่เงียบสงบที่ไหนที่หนึ่งก็ได้หลินหยุนพูดขึ้น นิ่งโหย่วหลงหันหลับมาแล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยและสตาร์ทรถขึ้น อันที่จริงถ้าหากคุณไม่มีที่พัก ไม่อย่างนั้นก็พักอยู่ที่บ้านของฉันก่อนก็ได้ ไม่ต้องหรอก ฉันกลัวว่าจะยุ่งยาก หลินหยุนไม่ต้องการที่จะสนิทสนมกับตระกูลนิ่งมากเกินไป เพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับนิ่งโหย่วหลงอย่างไร แม้ว่าเขาจะปฏิเสธคู่ครองที่นิ่งเฟิ่งเซียนเสนอให้ต่อหน้าทุกคนแต่ว่าเมื่อดูจากการกระทำของนิ่งเฟิ่งเซียนแล้วชัดเจนว่าเขายังคงไม่ละทิ้งความคิดนี้ ครั้งนี้จงใจที่จะให้นิ่งโหยวหลงมาส่งเขาเกรงว่าจะหมายให้พวกเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันตามลำพัง ส่วนนิ่งโหยวหลงจะคิดอย่างไรนั้นแม้แต่หลินหยุนเองก็ยังมองไม่ออก ผู้หญิงอย่างนิ่งโหยวหลงนี้ไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วหรือในชาตินี้ในตัวของเธอมีความลับตลอดจนมองไม่ออก ต่อให้เป็นหลินหยุนก็ยังไม่สามารถมองออกถึงความคิดในใจของเธอได้ ในชาติที่แล้วหลินหยุนเองก็รังเกียจเธอที่ดูถูกตนเองแต่ว่าตอนที่หลินหยุนประสบกับอันตรายเธอกลับช่วยเหลือหลินหยุนอยู่หลายครั้งและช่วยหลินหยุนจัดการในหลากหลายเรื่อง ทำให้ในตอนนี้ความรู้สึกของหลินหยุนที่มีต่อเธอนั้นมันช่างย้อนแย้งกันไปหมด ถึงขนาดที่ว่าแม้แต่นิ่งโหยวหลงตกลงว่าเป็นผู้หญิงลักษณะอย่างไร หลินเองก็ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน ซึ่งแตกต่างกับผู้หญิงคนอื่นที่หลินหยุนเคยพบเจอมาตลอดชีวิต เซี่ยอยู่เวยที่หยิ่งยโสจองหองเถียนช่วยที่รักในชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทองอีหลิงที่ภายนอกเย็นชาแต่ภายในร้อนรุ่มอันซินที่ไร้เดียงสาและจิตใจดีฉินหลันที่มีความเป็นผู้ใหญ่และหนักแน่น ลักษณะนิสัยของคนเหล่านี้มีทั้งดีและร้ายต่างก็แสดงออกจากชัดเจนเพียงแค่มองก็สามารถแยกแยะได้ มีเพียงนิ่งโหยวหลงที่ยากจะแยกแยะว่าดีหรือร้ายโดยมีลักษณะนิสัยคลุมเครือ หลินหยุนปฏิเสธข้อเสนอของเธอนิ่งโหยวหลงเองก็ไม่ได้รั้งตัวเอาไว้โดยได้ขับรถไปยังโรงแรมหวังฝู่ที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวง ที่นี่น่าจะเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองหลวงหวังว่าจะสามารถทำให้คุณพึงพอใจ นิ่งโหยวหลงหันหน้ามองไปที่หลินหยุนโดยท่าทางยังคงเฉยชาเหินห่างเหมือนเคยเหมือนกับว่าไม่สนใจอะไรในสิ่งต่างๆเลย ขอบคุณหลินหยุนกล่าวขอบคุณจากนั้นก็ลงจากรถ นิ่งโหยวหลงมองผ่านกระจกไปยังหลินหยุนด้วยใบหน้าอันสวยงามที่ยังคงไม่ได้แสดงท่าทางอะไรลาก่อนแล้วค่อยพบกัน ลาก่อนแล้วค่อยพบกัน หลินหยุนมองไปที่รถยนต์ออดี้สีขาวของนิ่งโหยวหลงค่อยๆวิ่งหายไปท่ามกลางถนนที่มีแสงไฟจากรถยนต์จำนวนมากลังเลเล็กน้อยหันหลังแล้วก็เดินเข้าไปในโรงแรม โรงแรมหรูหราโออาเป็นอย่างมากแต่ว่าสำหรับหลินหยุนแล้วไม่มีประโยชน์อะไร หลินหยุนบำเพ็ญฝึกฝนหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นใช้พลังทิพย์ปัดเป่าทั่วร่างกาย สะอาดสะอ้านและสดชื่นแจ่มใสอย่างที่สุด ช่วงเช้าเวลา 9 โมงกว่าโทรศัพท์ของหลินหยุนมีเสียงเรียกเข้าดังขึ้นคือโจเฟิร์นที่เป็นคนโทรมาหา น้าเฟิร์นหลินหยุนรับสายโทรศัพท์และเรียกขานด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน เสี่ยวหยุน ตอนนี้นายสามารถมาที่เมืองหลวงได้ไหมพวกเราประสบกับปัญหาแล้วฉันคิดไม่ออกจริงๆว่าจะหาใครมาช่วยได้ก็เลยโทรศัพท์มาหานายเพื่อขอความช่วยเหลือน้ำเสียงของโจเฟิร์นเต็มไปด้วยความร้อนรนแสดงว่าน่าจะถึงขั้นที่สุดหนทางจนปัญญาแล้วจริงๆฉันอยู่ที่เมืองหลวงคุณอยู่ที่ไหนเหรอหลินหยุนถามขึ้น หลินหยุนนับถือโจเฟิร์นในฐานะญาติมาโดยตลอดสถานะในใจของหลินหยุนนั้นก็เหมือนกับหวังซูเฟินหากโจเฟิร์นประสบปัญหาหลินหยุนจะไม่ชักช้ารีรอเลย นายอยู่ที่เมืองหลวงดีมากเลย นายรอสักครู่เดี๋ยวฉันจะส่งที่อยู่ไปให้โจเฟินพูดด้วยน้ำเสียงที่ดีอกดีใจ ชั่วครู่โจเฟินก็ได้นำที่อยู่ส่งเข้าไปในโทรศัพท์ของหลินหยุน หลินหยุนรีบเรียกรถแท็กซี่ทันที พี่คนขับไปที่อาคารนานาชาติฉีหวง คนขับเป็นคนเก่าแก่ดั้งเดิมในเมืองหลวงขับรถไปพลางและก็ถามขึ้นด้วยสำเนียงเมืองหลวงไปพลางว่า ที่นั่นคือตลาดสินค้าแพทย์แผนจีนที่ใหญ่ที่สุดเจ้าหนุ่มจะไปซื้อยาใช่ไหม ฉันจะไปหาคนรีบขับเร็วขึ้นอีกค่าเดินทางเพิ่มขึ้น2 เท่าหลินหยุนพูดขึ้น ขับมาอย่างรวดเร็วตลอดเส้นทางหากว่าเป็นคนธรรมดาเกรงว่าคงจะอาเจียนอย่างหนักไปแล้ว หลินหยุนรีบเสาะหาตามตำแหน่งทันทีและก็พบสถานที่อย่างรวดเร็ว น้าเฟิร์นเกิดอะไรขึ้นเหรอ วัยรุ่นที่ยืนขวางอยู่ด้านหน้าของหลินหยุนเหมือนกับโดนพลังที่ไม่มีตัวตนจนต้องหลบหลีกให้ หลินหยุนเดินเข้ามาโดยไม่มีสิ่งกีดขวางจนมาถึงด้านหน้าของโจเฟิร์น เห็นหลินหยุนมาถึงสายตาของเซี่ยอยู่เวยเปล่งประกายท่าทีที่ซับซ้อน หลินหยุนสงสัยขึ้นเล็กน้อยมองไปที่โจเฟิร์นหนังสือวิชาฝังเข็มเล่มหนึ่งเท่านั้นจะต้องไปช่วงชิงเพื่ออะไรกัน เซี่ยเจี้ยนโกรีบอธิบายขึ้นว่าหนังสือวิชาฝังเข็มเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือวิชาฝังเข็มธรรมดา แต่คือวิชาฝังเข็ม3ที่คิดค้นวิจัยขึ้นใหม่ล่าสุดของหมอเทพเยราชันฝังเข็ม โดยมีเพียงเล่มเดียวเท่านั้น มันไม่ง่ายเลยกว่าฉันจะหาพบ ซึ่งจะนำไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับนายท่าน แต่ว่า ไอ้หนุ่มนี้กลับเข้ามาสร้างความยุ่งยากคิดจะช่วงชิงแย่งหนังสือเล่มเดียวนี้ไป กลางวันแสกๆแบบนี้และยังอยู่ในเมืองหลวงอีกคิดไม่ถึงเลยว่ายังจะมีการโจรกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเซียเจียนโกท่าทางเหมือนจะโมโห หนังสือของหมอเทพเย่หลินหยุนค่อนข้างไม่เห็นด้วย ช่อง Tam Jai To Day บทที่720ฉบับปลอมแปลง เซี่ยเจี้ยนโกใช้มือสองข้างจับแน่นไปที่หนังสือบางๆเล่มนั้นมองดูแล้วเหมือนว่ามีเพียงไม่กี่หน้า ส่งมอบให้กับหลินหยุนพร้อมกับจ้องมองไปยังเด็กหนุ่มฝั่งตรงข้ามนั้นอย่างระมัดระวังแล้วก็พูดกำชับต่อหลินหยุนว่านายถือให้ดี หาให้อย่าได้ถูกพวกเขาแย่งชิงไปล่ะ นี่เป็นถึงหนังสือวิชาฝังเข็มที่สุดยอด นายท่านคงจะชื่นชอบอย่างแน่นอน หลินหยุนพยักหน้าในใจก็ยังคงไม่ค่อยจะเห็นด้วยหลังจากรับหนังสือเล่มนั้นมาแล้วก็เปิดดูขึ้น เมื่อได้ดูหลินหยุนก็ตกตะลึงขึ้นทันที นี่ไม่ใช่วิชาฝังเข็ม13หรอกเหรอ แต่ว่าเมื่อถึงตรงนี้มีเพียงแค่3เข็ม อีกทั้งยังได้ถูกแก้ไขดัดแปลงให้ง่ายขึ้นด้วยนี่คือฉบับปลอมแปลง ผู้เฒ่าเย่รู้จักวิชาฝังเข็ม13ได้อย่างไรกัน วิชาฝังเข็มนี้ใช้เฉพาะกับวิญญาณเท่านั้นโดยทั่วไปหลินหยุนใช้น้อยครั้งมาก หลินหยุนคิดย้อนหลังอย่างละเอียด จึงคิดขึ้นมาได้ว่า ตอนนั้นที่เขาเพิ่งเกิดใหม่ไม่นานในตอนที่รักษาจินหยวนเป่าต่อหน้าหลานของหมอเทพเย่นั้นได้เคยใช้วิชาฝังเข็ม13นี้ น่าจะเป็นครั้งนั้นซึ่งถูกพวกเขาแอบเรียนรู้ไปแล้วจากระดับการฝังเข็มของผู้เฒ่าเย่ยังสามารถคิดออกมาได้3เข็ม เกรงว่าคงจะใช้ความสามารถถึงขีดสุดแล้ว ช่างเป็นการลำบากผู้เฒ่าเย่เสียจริงเลย เซี่ยเจี้ยนโกเห็นว่าสีหน้าท่าทางของหลินหยุนแสดงออกถึงอาการตกตะลึงจึงถามขึ้นด้วยความตื่นเต้นว่าเป็นอย่างไรบ้างตกใจกับวิชาการฝังเข็มนี้แล้วใช่ไหมล่ะ ในตอนแรกที่ฉันเห็นนั้นก็ตกตะลึงกับวิชาการฝังเข็มนี้หมอเทพเย่คู่ควรกับตำแหน่งราชันฝังเข็มจริงๆหลินหยุนไม่รู้ว่าจะตอบกลับไปอย่างไรดี แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับระดับความสามารถวิชาฝังเข็มบนโลกนี้แล้วหนังสือวิชาฝังเข็ม13ฉบับปลอมแปลงของผู้เฒ่าเย่นี้ก็ถือว่าเป็นวิชาฝังเข็มที่ยอดเยี่ยมแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาการฝังเข็มประเภทนี้ใช้เฉพาะสำหรับวิญญาณซึ่งสามารถที่จะเติมเต็มประวัติศาสตร์วิชาฝังเข็มของจีนในด้านนี้ที่ยังคงขาดไปอยู่ นายท่านเซี่ยในฐานะเจ้าบ้านของตระกูลใหญ่การแพทย์แผนจีน คงจะชื่นชอบของขวัญชิ้นนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าวิชาฝังเข็ม3นี้ในสายตาของหลินหยุนแล้วระดับยังไม่ถึงขั้นเลยจริงๆถ้าหากเป็นเพราะสิ่งของชิ้นนี้แล้วให้เขาไปมีเรื่องทะเลาะลงมือจัดการคนอื่นหลินหยุนอับอายอย่างมากที่จะทำแบบนี้ นำหนังสือวิชาฝังเข็มเล่มนี้ให้กับพวกเขาไปเถอะ ฉันจะให้คุณอีกเล่มหนึ่งที่ดีกว่านี้อีกหลินหยุนเตรียมที่จะนำหนังสือวิชาฝังเข็ม13ฉบับดั้งเดิมมอบให้กับเซี่ยเจี้ยนโก เซี่ยเจี้ยนโกตกใจจึงได้รีบแย่งชิงหนังสือวิชาฝังเข็ม3นั้นจากมือของหลินหยุนกลับคืนไปทันทีและจ้องมองไปที่หลินหยุนอย่างระมัดระวัง สิ่งนี้เป็นของขวัญที่ฉันหามาได้โดยความยากลำบาก อีกทั้งฉันเองเป็นคนพบเจอมันก่อนจะส่งมอบให้กับเขาได้อย่างไรกันล่ะ ที่ฉันให้นายมา ก็เพื่อให้นายช่วยจัดการสั่งสอนพวกเขา แต่กลับกลายเป็นว่านายไปช่วยเหลือเข้าข้างพวกเขา พูดจบเซียเจี้ยนโกก็พลันคิดขึ้นได้ว่าครั้งก่อนที่หลินหยุนมอบหนังสือวิชาฝังเข็มให้เขาเล่มหนึ่งนั้นแม้แต่หมอเทพเย่ยังถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าเลย ในเมื่อหลินหยุนพูดว่าจะมอบอีกเล่มหนึ่งที่ดีกว่าให้เขา นั่นก็คงจะยอดเยี่ยมกว่าวิชาฝังเข็ม3ฉบับนี้อย่างแน่นอน เซียเจี้ยนโกถามขึ้นด้วยความสงสัยว่านายสามารถที่จะหาเล่มอื่นที่ดีกว่านี้ให้ฉันได้ใช่ไหม ได้หลินหยุนพูดขึ้น เซียเจี้ยนโกครุ่นคิดชั่วครู่และก็พูดขึ้นด้วยสีหน้าท่าทางที่เด็ดขาดว่าตกลง ไอ้หนุ่มหนังสือวิชาฝังเข็ม3เล่มนี้ข้าจะมอบให้กับนายเซียเจี้ยนโกมองไปที่เด็กหนุ่มคนนั้นและพูดขึ้นด้วยความหวงแหน ด้านข้างของเด็กหนุ่มคนนั้นยังมีเด็กหนุ่มอีกคนที่อยู่ในชุดคลุมยาวเมื่อได้ยินว่าเซี่ยเจี้ยนโกมที่จะมอบให้แล้วจึงเข้าไปที่ข้างหูและกระซิบพูดอะไรบางอย่างขึ้น คนอื่นไม่ได้ยินแต่หลินหยุนกลับได้ยินอย่างชัดเจน โดยเด็กหนุ่มคนนั้นพูดว่าคุณชายหลิวหญิงสาวคนนั้นที่อยู่ด้านข้าง ก็อย่าได้ปล่อยให้พลาดไปล่ะ คุณชายหลิวหันมองไปทางเซี่ยอยู่เวยยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดขึ้นว่าตอนนี้ยอมอ่อนข้อให้มันสายเกินไปแล้ว นวงเหนียวเสียเวลาข้าไปตั้งนานขนาดนี้พวกนายคิดที่จะชดเชยอย่างไรบ้าง เซี่ยเจี้ยนโกโมโหนทันทีนายพูดอะไรนะ นายแย่งชิงสิ่งของพวกข้า ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับนายเลย แต่นายกลับต้องการให้พวกข้าชดเชย ไอ้หนุ่ม นายอย่ามามากเกินไป คุณชายหลิวยิ้มเยาะข้าแย่งชิง นายมีหลักฐานไหมถ้าหากไม่มีหลักฐานข้าสามารถจะแจ้งความว่านายหมิ่นประมาทได้ แก เซี่ยเจี้ยนโกหาหลักฐานไม่ได้จริงๆ ตั้งแต่ที่เด็กหนุ่มเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้นเจ้าของร้านก็วิ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยถ้าหากต้องการให้เขาออกมาเป็นพยานก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากเด็กหนุ่มนี้คิดที่จะหาเรื่องกลับจริงๆเซี่ยเจี้ยนโกเองก็ขมขื่นยากที่จะพูดแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น นายคิดว่าอย่างไร ถึงจะสามารถปล่อยพวกข้าไปได้เซี่ยอยู่เวยที่อยู่ด้านข้างถามขึ้นอย่างใจเย็น สายตาของคุณชายหลิวหันมองไปยังรูปร่างที่สะโอดสะองของเซี่ยอยู่เวยทันที โดยที่สายตาจดจ้องไปมายังบริเวณต้องห้ามพร้อมกับพูดขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ว่าเพียงแค่คุณดื่มกับฉันสักหน่อยคุณชายอย่างฉันที่เป็นคนใจกว้างก็จะไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไรกับพวกคุณอีก ที่คุณชายหลิวพูดว่าดื่มกันสักหน่อยนั้นคงไม่ใช่ว่าจะเพียงแค่ดื่มกี่แก้วธรรมดาเท่านั้นซึ่งเมื่อเซี่ยอยู่เวยไปกับเขาแล้วก็จะต้องถูกพวกเขาจัดการตามอำเภอใจแน่นอน เซี่ยอยู่เวยสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีตวาดใส่ด้วยความโมโหหน้าด้านไร้ยางอาย พวกแกเพ้อฝันไปเถอะ โจเฟินก็ด่าใส่ด้วยความโกรธพวกแกไอ้คนชั่วช้ากลางวันแสกๆแบบนี้ยังคิดจะชิงตัวหญิงสาวด้วยเหรอที่นี่คือเมืองหลวง ฉันไม่เชื่อว่าจะไม่มีกฎหมายแล้ว คุณชายหลิวยิ้มเยาะอย่างเป็นอันตรายว่าไอ้หญิงแก่หากคุณยังกล้าที่จะด่าว่าไอ้คนชั่วช้าอีกครั้งเชื่อไหมว่าข้าจะสั่งให้คนมาตบปากของคุณเดี๋ยวนี้ เปรีย เสียงตบที่กังวานดังขึ้นมาในทันที ทุกคนเพียงแค่เห็นเงาร่างแวบผ่านไปร่างกายของคุณชายหลิวก็กระเด็นออกไปไกลแล้วก็ตกลงมาที่พื้นหน้าครึ่งซีกบวมเป่งขึ้นและฟันก็หักออกมาหลายซี่ ใครๆมาทำร้ายข้าคุณชายหลิวถูกใครทำร้ายเข้าแล้วซึ่งต่างก็ไม่มีใครเห็นได้อย่างชัดเจน หลินหยุนยืนอยู่ด้านข้างของโจเฟินและพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าถ้าหากนายกล้าที่จะพูดไร้สาระอีก ครั้งหน้าข้าจะตบให้หัวของนายหลุดออกมา ไม่ใช่เพียงแค่ฟันของนายเท่านั้น คุณชายหลิวถูกลูกน้องสองคนประคองตัวลุกยืนขึ้นแล้วก็ชี้ด่าไปยังหลินหยุนไอ้หนุ่ม นายกล้าที่จะทำร้ายข้าวันนี้พวกนายอย่าคิดว่าจะได้กลับออกไป ยังมัวยืนกันอยู่ทำอะไรลุยเข้าไปเลยจัดการไอ้แก่สองคนนั้นให้เข็ดหลาบและจัดการไอ้หนุ่มนั่นให้สิ้นซากใช่แล้วอย่าแตะต้องหญิงสาวคนนั้นคุณชายอย่างข้ายังคงที่จะเอ็นดูหวงแหนหญิงสาวสวยอยู่ คุณชายหลิวตะโกนพูดขึ้นอย่างโหดเหี้ยม ชัดเจนว่าเด็กหนุ่มคนนี้รู้จักคนในตระกูลของเซี่ยเจี้ยนโกอีกทั้งยังเป็นไปได้ว่าเป็นคนตระกูลเซี่ยเหมือนกัน มีหน้าหลัดที่เขาต้องการให้ฉันไปอวยพรวันเกิดให้กับนายท่านเซี่ยพร้อมกันกับเขา เหมือนกับแม่ไก่ที่ห่วงลูกกำลังปกป้องลูกอย่างสุดกำลังความสามารถ หลินหยุน นายรีบหนีไปเร็ว เพียงชั่วครู่เด็กหนุ่ม 7-8 คนก็นอนกองกันอยู่บนพื้น หลิวจือเทาตกใจอย่างมากนี่มันเป็นไปได้อย่างไร หลิวจือเทาตกใจจนถอยหลังไม่หยุดชี้ไปยังหลินหยุนอย่างสั่นเทาและพูดขึ้นว่านายอย่าเข้ามา ข้าจะบอกนายข้าเป็นคนของตระกูลหลิวที่เป็นตระกูลใหญ่การแพทย์แผนจีนหากนายกล้าแตะต้องทำร้ายข้า นายจะต้องตายอย่างแน่นอน เด็กหนุ่มในชุดคลุมยาวคนนั้นตะโกนขึ้นด้วยความหวาดผวาหยุดนะ เขาคือคุณชายตระกูลหลิว หากนายกล้าที่จะแตะต้องเขาตระกูลหลิวจะไม่มีทางปล่อยนายไปแน่ ช่วงจังหวะที่เขารีบร้อนใจก็ได้เปิดเผยสถานะของตนเองออกมาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ